สวัสดีครับ Wang laew ngai Channel ครับวันนี้ผมไปเดินที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับวันนี้วันอังคารที่ 29 มีนาคมนะครับต้องบอกว่าได้ต้นไม้ถูกๆมาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตอวดต้นไม้ก่อนดีกว่าว่าเราได้ต้นไม้อะไรกันมาบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันครับเริ่มที่ต้นแรกกันเลยครับ ต้นอะไรเอ่ย เริ่มจากบอนกระดาษด่างครับเดี๋ยวจะไล่ตามร้านที่เราไปกันเลยครับผม อันนี้คือบอนกระดาษด่างนะครับต้นนี้ได้มาในราคา 200 บาทเท่านั้นนะครับ ลายดีมากสวยมากนะครับลำต้นก็โอเคนะครับ200 บาทถือว่าถูกและคุ้มมากๆนะครับตอนแรกเขาเปิดราคามาที่300 บาทแม่ค้าใจดีก็เลยลดให้เราเหลือแค่200 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือต้นแรกนะครับ เป็นบอนกระดาษด่างต้นแรกที่ผมมีเลยนะครับ ไม่เคยมีเห็นราคาน่ารักก็เลยซื้อนะครับ200 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันเลยครับ นี่ครับมาดูถุงนี้กันนะครับ เยอะเลยครับร้านนี้ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ครับมาถุงอย่างนี้เลย ใหญ่โตหลายต้น ที่เราเข้าไปนะครับที่เราซื้อเนี่ยมองต้นแรกเลย นี่ราคายังติดอยู่ ต้นอะไรเอ่ย EP นะครับดูราคา ตกใจไหมเอ่ยเห็นราคาแล้วต้นละ20 บาทนะครับ ที่ไม่แพงเพราะว่ายังเป็นใบเล็กอยู่นะครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆคือราคา20 บาทครับ จะไม่ซื้อก็แบบซื้อเหอะราคาน่ารักมากๆ แถมลายเขาก็จัดครับนี่ คุ้มอ่ะ20 บาทต้นละ20ดู โอ้โห น่ารักนะครับซื้อเพราะความน่ารักของต้นไม้แล้วก็แม่ค้านะครับอุ้ยไม่ใช่แม่ค้าครับซื้อในความน่ารักของพ่อค้านะครับของต้นนี้นะครับ แนะนำดีมากๆพูดคุยดีมากๆนะครับยังไม่หมดครับร้านนี้ นี่ครับผมก็ซื้อใบเลื่อยด่างมาด้วย แกะตรงไหนวะ นี่ ใบเลื่อยด่าง ไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูราคาที่ติดนี้เขาติดราคามาเลย นี่นะครับ ราคา ต้นละ300 บาทเท่านั้นครับ พ่อค้าใจดีลดให้นะครับต้นนี้เหลือราคา240 บาท ว้าวร้านนี้หมดไปทั้งหมด280 บาทนะครับได้มา3ต้น EP 2ต้นแล้วก็ใบเลื่อยด่าง1ต้นนะครับ ดูไซส์อ่ะถ้าเทียบกับขนาดมือนะครับ เทียบกับขนาดมือต้นนี้240 บาทเท่านั้น ตอนนี้2ล้านปาไป4ต้นแล้ว นะครับ จริงๆไปเดินทุกสัปดาห์นะครับเราก็ได้ต้นไม้กลับมาที่บ้านเนี่ยทุกสัปดาห์เลย ร้านต่อไปนี่ ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ ขออวดนี่ครับ ถุงอะไรวะ ถุงเต็มจอไปหมดเลยใช่ปะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักกว่า ขอย้ายก่อน โอเคครับตอนนี้เราต้องค่อยๆเปิด นะครับ อะไรเอ่ยต้นนี้แทนเทน ต้นอะไรครับจันทร์ประกายดาว จันทร์ประกายดาวต้นนี้นะครับ ราคา เท่าไหร่ครับเพื่อนๆลองทายกันดู ติดชมพูหน่อยๆแล้วนะครับนี่ครับลายจัดติดชมพู ลายกระจายเต็มใบนะครับเริ่มติดชมพูแล้วต้นนี้ได้มาในราคา 1,600 บาทพ่อค้าบอก 1,600 นะ แต่ครับเรา ต่อเขานะครับแล้วก็ปิดมาที่ราคา 1,400 บาท ต้นนี้ ไซส์ขนาดนี้ถ้าเทียบกับมือเนาะ ถูกมาก พันเท่าไหร่นะ 1,300 ขอโทษข้อมูลผิด 1,300 เท่านั้นครับต้นนี้ราคา 1,300 บาท เป็นข้อตาเนาะที่เขาบอกเราเนาะ ราคา 1,300 บาทนี่นะครับใบนี้เริ่มติดชมพูแล้วนะครับ ร้านนี้ยังไม่หมด มาดูนะครับ ต้นนี้คือต้น ว้าว ขอโทษฝากหน่อยจ้ะ ต้นนี้นะครับคือมิลคอนเฟตติ ลายงามงาม ลายงามงามนะครับต้นนี้ มิลคอนเฟตติต้นนี้200 บาทเท่านั้น ตอนแรกเขาบอกเราเท่าไหร่วะ250นะครับเขาบอกไปเลือกเอา พี่แถมให้เขาบอกพี่แถมให้ไปเลือกเอาเลย2ต้น ให้ต้นกระจิ๋ว2ต้นถามเขาเขาบอกว่าไม้ด่างแต่ว่าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับว่าไอ้เจ้า2ต้นเนี่ยคือต้นอะไรเห็นน่ารักดีนะนี่ต้นแรกที่เขาแถมมาโอ้ยมือสั่นมือสั่น มือขวาดีกว่ามือซ้ายสั่นกึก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 เดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ต้นนี้นะครับ ที่แถมมาไม่รู้ว่าคือต้นอะไร เนาะมาดูต้นหนึ่งที่ได้แถมมานะครับ ก็คือเจ้าต้นนี้ครับ แถมมา2ต้นเป็ดเสร็จร้านนี้นะครับ ซื้อ2แถม2มือสั่นนะครับมือสั่นมือสั่นมือสั่น <laughs> ซื้อมาร้านนี้4ต้น 1,500 บาทนะครับซื้อ2แถม2ร้านสุดท้ายนะครับ กวักมรกตด่างนะครับ ใบนี้ ด่างแบบนี้ ราคา150 บาทเท่านั้น มาดูอันนี้นะครับกวักด่างนะใบนี้150 บาทเขาบอกว่าขึ้นตุ่มแล้วนะครับ เราก็ จะเอามาลองเลี้ยงดูไม่เคยมีครับมีกวักดำนะครับ1ต้น ตอนนั้นได้มานะแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เคยมีกวักด่างเลยเห็นราคา150 บาทก็เลยอยากจะซื้อมาลองลุ้นดูว่า เราจะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะครับไม่ได้ว่าเขาจะ โตได้ขนาดไหนนะแต่อยากจะรู้ว่าเราสามารถเลี้ยงเขาได้ไหมก็เลย ลองดูครับสวยด้วยนะดูลายของเขานะครับ150 บาทแต่เขาทางร้านบอกว่ามีตุ่มเล็กๆขึ้นมาแล้วนะ ก็ ภาวนาขอให้รอดนะครับ ต่อไปนะครับ พลูฉลุลงยาเนาะ ตอนแรกเขาบอกว่า ต้นละ100ลดให้เหลือต้นละ50 บาท อ่าฮะ วันนี้นะครับเขามีอยู่4ต้นด้วยกันก็เลยบอกเขาบอกว่า ขอ3เขาให้3ต้น100ไปเลย อ่าฮะให้3ต้น100นี่ครับพลูฉลุลงยาแบบนี้ ลายสวยๆแบบนี้3ต้น100แต่เขาวางไป4ต้นก็เลยบอกเขาว่าอ่ะ4ต้นเลยแล้วกันเอาไปหมดเลยให้เท่าไหร่เขาก็เลยบอกว่าได้มา120 บาทนะเบ็ดเสร็จแล้วพลูฉลุลงยาเราได้มาในราคาต้นละ30 บาทเท่านั้นนะครับ30 บาทเท่านั้นลายแจ่มๆนะครับ1 2 3อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับ ต้นละ30 บาทนะครับเบ็ดเสร็จวันนี้เราได้ต้นไม้มากี่ต้นเอ่ย นับให้ดูกันอีกทีนะครับ ก็จะมี อีพี2ต้นนี้นะครับ แล้วก็ กวักด่าง2ต้นนี้คือที่เขาพี่เขาแถมมานะครับแล้วก็ มีใบเลื่อยด่างนะครับ บอนกระดาษด่าง จันทร์ประกายดาว นิ้วคอนเฟกติแล้วก็ พลูฉลุดวงยา4ต้นเป็น1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14วันนี้เราได้ต้นไม้มาทั้งหมด14ต้นครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็ มาแบ่งปันกันมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ